สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภรักษ์ อุตรวิเศษนะคะ ใน EP นี้เราจะนำเลขฐาน2มาลบเลขฐาน2นะคะ จากโจทย์ 1116 ตัวฐาน2บวกลบนะคะ ลบ10111ฐาน2นะคะ เราก็จะมาแสดงวิธีทำเลยนะคะ แล้วก็นำเลขในวงเล็บมาตั้งเพื่อนำไปลบกันนะคะ อันนี้116ตัว 1 1 1 1 1 1อันนี้10111นะคะ101 11นำมาลบนะคะ ข้อนี้ เราก็จะมาทำในขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ นำ1มาลบ1ก็ได้0นะคะ อันนี้1ลบ1ก็ได้0เหมือนกัน ก็ลบเหมือนเลขปกติเลยนะคะสำหรับเลขนำฐาน2มาลบตัวนี้ อันนี้1ลบ1ก็ได้0นะคะ อันนี้1ลบ0ก็ได้1นะคะ ลบเหมือนเลขปกติเลยค่ะ แล้วก็1ลบ1ก็ได้0อันนี้1ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาเลยนะคะ แล้วก็จะมาเขียนคำตอบเลยนะคะ1 0 1 0 0 0ฐาน2นะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคำตอบในข้อนี้นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ101000ฐาน2นะคะ ขอบคุณค่ะ